สวัสดีค่ะ เซลส์กวางค่ะ ISUZU ลำปางสาขาบ้านต้าค่ะ ก็วันนี้นะคะมีหนึ่งรุ่นนะคะที่อยากจะมาแนะนำนะคะ จะเป็นตัว Spark 3.0 นะคะ พร้อมกับตู้ทำความเย็น ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคันนี้เราใส่ออปชันอะไรไปบ้าง ไปชมพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะสำหรับตัว Spark 3.0 พร้อมกับตู้ทำความเย็นนะคะ สเปคคันนี้นะคะ ลูกค้าวิ่งงานของบริษัทนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะตั้งสเปคมาให้กวางนะว่าอยากได้อุณหภูมิติดลบเท่าไหร่ ความเย็นเท่าไหร่นะคะ สเปคภายในตู้เย็นน่ะประมาณไหนนะคะ ความสูงความกว้างความยาวก็คือสามารถที่จะกำหนดสเปคด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอย่างของคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้านะคะใช้ความสูงอยู่ที่ 1.80 เมตรนะคะ ก็เป็นมาตรฐานตามบริษัทของลูกค้าที่จะนำไปวิ่งด้วยนะ ค่ะ ติดอุปกรณ์นะคะสำหรับไฟต่างๆนะคะ ตาม ขนส่งเลยนะ จะเป็นไฟสัญญาณตามมาตรฐานของขนส่งนะคะ นี่หน้าหลังมีครบนะคะ มาดูพื้น นะคะ พื้นตัวนี้ก็จะเป็น color board นะคะ ตามมาตรฐานของห้องเย็น GMP เลยนะคะ ฉนวนกลางนะคะ เป็นฉนวนป้องกันความร้อนนะคะ ความหนาแน่นของฉนวนอยู่ที่ 1.25 ปอนด์เลยนะคะ อันนี้ภายในห้องเย็นนะคะ พร้อมอุปกรณ์แอร์ต่างๆนะคะ พร้อมกับตัวระบายอากาศด้วยนะ อันนี้จะเป็นภายในห้องนะคะ ในห้อง ของตู้เย็นกวางเปิดออกมาทั้งหมดเลย ประมาณนี้ ก็จะเป็นชุด ตู้ทำความเย็นเทิร์นบนกระบะนะคะ ไม่ใช่เอาหัวกระสือไปทำนะ ตรงนี้ก็เป็นกระบะ ไปทำนะคะ แล้วก็ใช้เทิร์นบนกระบะเอา ไฟอุปกรณ์ไฟฉุกเฉินต่างๆนะคะ ก็สัญญาณต่างๆ ก็ตามมาตรฐานขนส่งนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง สวยงามมากนะคะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูภายในค่ะ ภายในของเราเพิ่มอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ สำหรับกุญแจของ Spark นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัว 1.9 หรือว่าตัว 3,000 กุญแจเหมือนกัน มีทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ให้เบาะหนังมา อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ติดรถมา ก็จะเป็นเบาะหนัง อันนี้ก็คือที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นตัวเปิดปิดนะคะ เครื่องตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวกวางลองดูเนาะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถก่อนนะคะ แอร์นะคะก็จะแยกนะคะ อุณหภูมิแอร์ตรงหัวเก๋งกับแอร์ภายในตู้นะคะ ก็จะแยกกันไม่ได้ใช้อุณหภูมิเดียวกันนะสำหรับแอร์ในรถก็คือเป็นแอร์ปกตินะคะ ก็ปรับทิศทางของลมนะคะ เพิ่มความแรงลม แล้วก็ปรับระดับความเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวรถไม่เกี่ยวกับในตู้นะสำหรับแอร์ในตู้ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็เปิดได้เลยค่ะ แอร์ก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ ในตู้ของเรา ตอนนี้อุณหภูมินะคะ ก็ขึ้นแบบเรียลไทม์เนาะ อยู่ที่ 32.9 นะคะ ก็ยังไม่ได้ปิดประตูหลัง เดี๋ยวลอง test ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดประตูก่อนดีกว่า เสียงแอร์ก็เริ่มทำความเย็นแล้ว เดี๋ยวจะทำการปิดประตูก่อนค่ะ หลังจากที่เปิดนะคะ ตัวแอร์ของตู้นะคะ อุณหภูมิก็จะแจ้งให้ทราบตรงหน้าจอตรงนี้เลยค่ะสำหรับอุณหภูมิของรถนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่าบรรทุกของเราต้องการใช้อุณหภูมิติดลบนะคะ สามารถเซตตามอุณหภูมิที่ต้องการโดยการกดค้างไว้ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมินะคะ อยู่ที่ -2.2 นะคะ ก็จะมีตัวปรับนะคะ สีแดงๆอย่างนี้ตรงนี้ ถ้าควรจะตั้งไว้เนาะ ก็ลบเท่าไหร่ก็สามารถปรับอุณหภูมิตามสินค้าของเราได้เลยค่ะ ก็แค่เท่านี้ในการใช้งาน ค่ะมีปุ่มตัวละลายน้ำแข็งนะคะ หากว่าอุณหภูมิในตู้นะคะ เกิดมีการน้ำแข็งเกาะ ขึ้นมาก็สามารถกดปุ่มละลายน้ำแข็งได้ เดี๋ยวกวางปิดก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ การใช้งานง่ายๆนะคะ